ม้านักรบ ม้าสินทบอาชาในแม้จะถูกยิงด้วยลูกศร เจ็บปวดถึงขั้นล้มนอนตะแคง แต่ก็ยังดีกว่าม้ากระจอก มาเถิดสารถี มาสวมเกราะให้ข้าพเจ้า ในรัชกาลของพระเจ้าพรหมทัตพระองค์หนึ่ง มีพระราชาต่างแคว้นเจ็ดพระองค์ ยกทัพมาล้อมเมืองพาราณสีเพื่อชิงราชสมบัติ ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นม้าสินทบอาชาใน ของพระเจ้าพรหมทัต พระสารีบุตรเกิดเป็นนายสารถี พระอานนท์เกิดเป็นพระเจ้าพรหมทัต ม้าสินทบถือเป็นม้ามงคลของพระเจ้าพรหมทัต มีลักษณะดีสง่างาม ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี อาหารที่กินเป็นประจำก็คือข้าวสาลีหอม เก็บเข้าไว้สามปี มีรสชาติปรุงอย่างดี ภาชนะที่ใส่อาหารนั้น เป็นถาดทองคำ มีราคาเรือนแสนกหาปณะ โรงม้าที่ม้าสินทบอยู่นั้น เป็นโรงโอโถง มีพื้นทาด้วยของหอมสี่ชนิด ปรุงผสมกัน คือหญ้า ฝรั่งกำยาน กานพลู และกฤษณา พระเจ้าพรหมทัตทรงรับสั่งให้เอาผ้ากำพลสีแดงมากั้นเป็นม่านล้อมรอบ เอาผืนผ้าที่ประดับประดาด้วยทองคำมาทำเป็นเพดาน ทรงรับสั่งให้ห้อยพวงดอกไม้ มีกลิ่นหอมย้อยระย้าอยู่ และทรงรับสั่งให้ตามประทีปด้วยน้ำมันหอม ส่งกลิ่นอบอวลตลอดเวลา เมืองพาราณสีเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ พระราชาต่างแคว้นต่างหมายปอง ที่จะได้เข้าครอบครอง มีอยู่คราวหนึ่ง พระราชาเจ็ดพระองค์จากเจ็ดแคว้น ทรงปรึกษาหารือกันถึงวิธี ที่จะเข้ายึดเมืองพาราณสีนั้นให้ได้ และทรงเห็นพ้องต้องกันว่า มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะยึดได้ คือต้องยกทัพไปล้อม ครั้นตกลงร่วมกันได้ดังนี้ก็วางแผนดำเนินการต่อไป หม่อมฉันขอเสนอให้เรายกทัพไปพร้อมกัน แล้วเรียงรายกันล้อมเมืองพาราณสีให้ตลอด พระราชาพระองค์หนึ่งเสนอความเห็น หม่อมฉันเห็นด้วย พระราชาอีกองค์หนึ่งตรัสสนับสนุน แต่เราจะมีวิธีอย่างไรให้ทหารของเราไม่สับสน ไม่เห็นยากอะไรเลยพระองค์ พระราชาอีกพระองค์หนึ่งตรัสขึ้นหาทางออก ให้พวกเราสร้างค่ายไว้แคว้นละค่ายรวมเป็นเจ็ดค่าย แต่ละค่ายนั้น ให้ถือเป็นกองบัญชาการของทหารแต่ละแคว้น เมื่อเกิดสู้รบกัน ค่ายแต่ละค่ายนั้นจะเป็นที่มั่นสำคัญด้วย พระราชาอีกหกพระองค์เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ ดังนั้น เมื่อได้เลิกงามยามดี ก็ส่งพร้อมกันยกทัพไปล้อมเมืองพาราณสีทันที หลังจากที่ทหารของแต่ละแคว้น สร้างค่ายพักเรียบร้อย และเข้าประจำแล้ว พระราชาทั้งเจ็ดพระองค์ก็ทรงปรึกษากันอีก จะล้อมไว้อย่างนี้อย่างเดียวหรือ พระราชาพระองค์หนึ่งตรัสถามในที่ประชุม ไม่ได้หลอกกระหม่อม พระราชาอีกพระองค์หนึ่งตรัส ตามธรรมเนียมโบราณของการออกศึกสงคราม ผู้รุกรานจะต้องส่งสารไปถึงเจ้าของแคว้นก่อน เป็นการเตือนให้เลือกเอา ระหว่างการยอมแพ้กับการออกมาสู้ หม่อมฉันไม่เข้าใจ พระราชาพระองค์หนึ่งตรัสอย่างฉงน ก็หมายความว่า ถ้ายอมแพ้ก็ต้องเปิดประตู แล้วออกมาสวามิภักดิ์ แล้วเชิญผู้รุกรานซึ่งถือว่าเป็นผู้ชนะขึ้นนั่งบนพระแท่น ใต้พระเศวตฉัตร แต่ถ้าต่อสู้ก็ยกทัพสู้รบกัน ผู้รุกรานจะเปิดโอกาสให้เจ้าของเมืองเขาเลือกก่อน พระราชาพระองค์ที่สองตรัสอธิบาย ถ้าอย่างนั้นเราก็ปฏิบัติตามนั้นเลย พระราชาพระองค์ที่สามตรัสสรุป เมื่อที่ประชุมเห็นด้วยกันกับข้อสรุปนั้น วันพรุ่งขึ้น พระเจ้าพรหมทัตก็ได้รับพระราชสารฉบับหนึ่งว่า พวกหม่อมฉันจะต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างนี้ คือราชสมบัติ หรือไม่ก็การทำศึกกัน พระองค์จะให้อย่างไหน ทันทีที่ได้รับพระราชสารฉบับนั้น พระเจ้าพรหมทัตก็รับสั่งให้บรรดาอำมาตย์เข้าประชุมร่วมกัน พิจารณาคำของพระราชาผู้รุกรานเจ็ดพระองค์ จะให้ข้าตอบไปว่าอย่างไร พระองค์ตรัสถามอย่างร้อนรน ขอเดชะ อำมาตย์คนหนึ่งกราบทูล ขอให้ฝ่าพระบาทตอบไปเลยว่าจะทำศึก เจ้าพูดอะไร พระเจ้าพรหมทัตตรัสถามด้วยความตกพระทัย เราจะเอาอะไรไปสู้รบเขาได้ เขายกมาตั้งเจ็ดแคว้น ขอเดชะ อำมาตย์คนเดิมนั้นกราบทูลต่อ ขอฝ่าพระบาทอย่าวิตกกังวลไปเลย ข้าพระองค์เชื่อว่า พวกเขามีกำลังมากจริง แต่เป็นกำลังที่ไม่มีประสิทธิภาพในการสู้รบ ในเรื่องนี้ข้าพระองค์คิดแผนขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง เจ้าคิดแผนอะไรได้ว่ามา พระเจ้าพรหมทัตทรงสนพระทัย อมาตย์คนนั้นแสดงท่าทางเอาจริงเอาจัง พลางกราบทูลอย่างแข็งขันว่า ขอเดชะ ขั้นแรกนี้ พระองค์ยังไม่ต้องออกไปรบเองหรอกพะยะค่ะ แต่ขอให้ส่งนายสารถีผู้ชำนาญ ในการขี่ม้าออกไปรบแทน นายสารถีคนนั้นคนเดียวหรือ ใช่พะยะค่ะ มันจะไปสู้อะไรเขาได้ คนเดียวสู้คนเป็นร้อยเป็นพัน ถ้าเขาสู้ไม่ได้ คราวนี้แหละพระองค์ค่อยยกทัพออกไป พระเจ้าพรหมทัตยังรู้สึกงุนงงในแผนของอมาตย์ผู้นั้น แต่เป็นเพราะเคยเชื่อมือกันมาก่อน จึงยอมทำตามที่เขาเสนอ พระองค์รับสั่งให้สารถีผู้ชำนาญการขี่ม้า ที่อมาตย์เอ่ยถึงเข้าเฝ้า และตรัสถามถึงความสมัครใจที่จะออกไปสู้รบ ขอเดชะ ถ้าข้าพระองค์ได้ขี่ม้าสินทบอาชาในออกรบ อย่าว่าแต่พระราชาเจ็ดพระองค์นี้เลย ต่อให้พระราชาทั่วทั้งชมพูทวีป ข้าพระองค์ก็สู้ได้ อย่าว่าแต่ม้าสินทบอาชาในเลย อย่างอื่นสิ่งไหนที่เจ้าต้องการ จงบอกข้ามาเถอะ ข้าจะให้ พระเจ้าพรหมทัตตรัสเสียงดัง เมื่อได้รับพระราชานุญาตเช่นนั้นแล้ว นายสารถีก็กราบถวายบังคมลา และลงมาจากปราสาท ให้เจ้าหน้าที่จูงม้าสินทบอาชาไนยมาให้ เขาลงมือสวมเกราะให้ม้า จากนั้นก็สวมเสื้อเกราะให้ตัวเอง แล้วคาดพระขรรค์กระโดดขึ้นหลังม้าควบออกไปจากเมืองอย่างรวดเร็วปานฟ้าแลบ นายสารถีได้วางแผนการรบไว้ในใจแล้ว คือการบุกจู่โจมแบบสายฟ้าแลบ หลังจากที่เขาศึกษา และรู้กำลังของศัตรู ทันทีก็เห็นค่ายทหารตั้งล้อมเป็นแห่งๆ เขาก็ชักพระขรรค์ออกมาถือในท่าพร้อมรบ แล้วบุกจู่โจมค่ายที่หนึ่งทันที เขาอาศัยความรวดเร็ว และฝีมืออันฉกาจฉกรรจ์ ฆ่านายทหารค่ายที่หนึ่ง ตายเป็นเบือ จากนั้นจึงจับพระราชามัด แล้วนำไปมอบแก่กองกำลังในเมืองกักตัวเอาไว้ เขาออกมา บุกจู่โจมค่ายสอง ค่ายที่สาม ค่ายที่สี่ค่ายที่ห้า และค่ายที่หกตามลำดับ และจับพระราชาแห่งแคว้นนั้นๆได้ แต่คราวบุกจู่โจมค่ายที่หกนั้น ม้าสินทบอาชาในเกิดพลาดท่า ถูกหอกแทงเลือดโชก ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส นายสารถีทราบว่าม้าสินทบถูกแทงอาการสาหัส จึงให้นอนพักอยู่ที่ใกล้ประตูพระราชวัง แล้วแสดงท่าทีจะขี่ม้าตัวอื่นออกรบ ม้าสินทบนอนลืมตาดูท่าทีของนายสารถีตลอดเวลา และเข้าใจดีว่า เขากำลังจะขี่ม้าตัวอื่นออกรบ ม้าสินทบรู้ดีถึงกำลังของศัตรู และรู้ดีว่า ม้าที่นายสารถีจะขี่ออกรบแทนตนนั้น ไม่สามารถพอที่จะเอาชนะศัตรูค่ายที่เจ็ดได้ ม้าคิดต่อไปว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ นายสารถีเองจะถูกฆ่าตาย พระราชาจะถูกจับ เมืองพาราณสีจะถูกยึดครอง ม้าทนไม่ได้กับสภาพเหตุการณ์เช่นนั้น จึงร้องบอกนายสารถี ให้ขับขี่ตนออกรบ โดยกล่าวว่า ม้าสินทบอาชาใน แม้จะถูกยิงด้วยลูกศรเจ็บปวดถึงขั้นล้มนอนตะแคง แต่ก็ยังดีกว่าม้ากระจอก มาเถิดสารถี มาสวมเกราะให้ข้าพเจ้า นายสารถีได้ฟังม้าสินทบร้องบอกเช่นนั้น ก็ผละจากม้าตัวใหม่ มาหาม้าสินทบพันแผลให้ และรัดเกราะให้แน่นดุจเดิม จากนั้นก็ควบขี่ออกบุกค่ายที่เจ็ด สามารถทำลายค่ายนั้นได้ และจับพระราชามากักตัวไว้ในเมืองอย่างที่แล้วมา หลังจากเสร็จศึกแล้ว ม้าสินทบอาชาในซึ่งเหนื่อยอ่อนเต็มที ก็ล้มตัวลงนอนอยู่ใกล้ๆกับประตูพระราชวัง พระเจ้าพรหมทัตเสด็จมาต้อนรับ ม้าได้กราบทูลว่า ขอเดชะ ขอพระองค์อย่าได้ประหารชีวิตพระราชาผู้เป็นเฉลยทั้งเจ็ดพระองค์นั้น เพียงแต่ว่าให้ทำพิธีสาบานแสดงความจงรักภักดี และปล่อยตัวไปเถิด ยศที่พระราชทานแก่หม่อมฉัน และนายสารถี ก็โปรดพระราชทานแก่นายสารถีเพียงผู้เดียว ขอให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ให้ทานรักษาศีล และครองแผ่นดินโดยธรรมเถิดพระเจ้าค่ะ ม้าเจ็บปวดเหลือกำลัง แต่ก็สู้ข่มความเจ็บปวด กราบทูลพระเจ้าพรหมทัตทอดพระเนตรดูความสงสาร ทรงลูบคลำไปมาพลางตรัสว่า กราบทูลพระเจ้าพรหมทัต ทอดพระเนตรดูด้วยความสงสาร ทรงลูบคลำตัวไปมา พลางตรัสว่า ม้าเอ๋ย เจ้าทำความดีให้แก่บ้านเมืองมาก เมืองพาราณสีปลอดภัยจากศัตรู ก็เพราะความเสียสละของเจ้า ความดีของเจ้าจะจารึกอยู่ในใจของข้าตลอดไป ม้าสินทบรู้ดีว่า เวลาที่มีชีวิตอยู่ของตนเหลือน้อยเต็มที จึงเอาเท้าหน้าวางที่พระบาทของพระเจ้าพรหมทัต ฝ่ายพระราชาเฉลยเจ็ดพระองค์ ก็ทรงทำตามที่ม้าแนะนำ คือทำพิธีสาบาน แสดงความจงรักภักดีและปล่อยตัวไป นับแต่นั้นมา เมืองพาราณสี แคว้นกาสีก็มีแต่ความสงบสุขตลอดรัชกาล ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีไม่ว่าคนหรือสัตว์ธรรม สมควรได้รับการยกย่องทั้งนั้น เพราะความดีให้ผลออกมาเป็นความสงบสุขของสังคม และบางครั้ง ผู้ทำความดีอาจต้องพบกับความทุกข์ยาก ถึงขั้นเสียชีวิต อย่างม้าสินทบอาชาใน ฉะนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ